ครับก็ขอสวัสดีนะครับก็ผมนายบานบุตรกำผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สี่บ้านบัวนะครับตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเข้าประกวดของ เข้าชนะเลิศระดับจังหวัดนะครับ ได้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับเมื่อปีห้าสองนะครับก็เข้ามาประกวดปีห้าสามนะครับ ก็ชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขระดับประเทศนะครับก็จะเข้ารับพระธาตุพระราชทานรางวัลถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่แปดพฤศจิกายนปีห้าสี่นะครับครับก็เมื่อท่านเข้ามาชมบ้านของเรานะครับก็ท่านจะมา ดูการ น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ปรับใช้นะครับก็จะมีฐานเรียนรู้นะครับก็ที่บ้านบัวหมู่ที่สี่นะครับก็ท่านก็จะมา การเรียนรู้เรื่องการสานเข่งสานสุ่มไก่แล้วก็นาหญ้าแพงโกล่าการเลี้ยงโค แล้วก็มีเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพแก๊สชีวภาพเพาะด้วงกว่างแล้วก็จะมีฐานเรียนรู้อีกฐานนึงก็คือการทำฝายแฝกฝายชะลอน้ำเก็บกับน้ำมาช่วงฤดูแล้งนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะไปฐานเรียนรู้การ สานผักตบชวาแล้วก็เตาแกบชีวมวลนะครับซึ่งต่อยอดจากแก๊สชีวภาพแล้วก็จะมาศึกษาวิถีชีวิต ของชุมชนบ้านบัวนะครับท่านก็จะมาศึกษาร่วมกับคนในชุมชนบ้านบัวนะครับครับก็ท่านเข้ามาศึกเข้ามาศึกษาดูงานนะครับก็มีคณะมาศึกษาดูงานก็มาประมาณสองร้อยกว่าคณะนะครับแต่ที่ตอนนี้ในชุมชนนะครับ เรามีการ มีศูนย์ฝึกอบรมนะครับก็จะใช้ที่อบรมก็ใช้สถานที่วัดนะครับแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับก็จะมี บริการให้ทั้งหมดไม่ว่าในช่วงเบรกหรือว่าอาหารว่างนะครับก็ทาง ทางแม่บ้านนะครับก็จะเตรียมเรื่องอาหารแล้วก็ด้านอาหารว่างด้วยนะครับครับก็ปัจจุบันนะครับก็ทาง บ้านบัวนะครับก็ตอนนี้เราจัด มีโฮมสเตย์นะครับต้อนรับคณะที่มาศึกษาดูงานแล้วก็มีการอบรม ของ ของหมู่บ้านนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของในชุมชนนะครับก็อยากจะให้ท่าน มีการต้อนรับนะครับตอนนี้เรามีการต้อนรับโฮมสเตย์และก็อาหารและก็อาหารว่างด้วยนะครับแล้วก็มีฐานเรียนรู้ก็อยากจะให้คณะศึกษาดูงานครับมาเรียนรู้กับในชุมชนของบ้านบัวนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชนบ้านบัวนะครับก็จะได้ องค์ความรู้ไป ไปใช้ในสถานที่ของท่านนะครับ ครับก็ในขณะนี้นะครับบ้านบัวนะครับก็ได้จัดโฮมสเตย์นะครับให้กับคณะศึกษาดูงานและก็นักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเข้ามาพักนะครับที่บ้านบัวหมู่ที่สี่นะครับก็ซึ่งเรา มีโฮมสเตย์อยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังคานะครับที่ต้อนรับคณะศึกษาดูงานก็เพื่อจะ ต้อนรับให้ท่านมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับผมก็ขอแนะนำพาท่านไปชม เกี่ยวกับโฮมสเตย์นะครับ
เจ้านางบัวแก้วโกสินทร์ แต่ก็เปิดโฮมสเตย์ พักได้ประมาณสักห้าคนเนี่ยเจ้า อันตอนเจ้าก็มีกาแฟหยังให้กินเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าบัวไขเชิงสนุกนะเจ้า บ้านข้าเจ้ามีโฮมสเตย์ เปิดใช้บริการได้ ตลอดนะเจ้า เพราะว่าอัน มีห้องพักสามห้องถึงสี่ห้อง มีที่พักผ่อนสะดวกสบาย มีอาหารเช้ารับรอง มีกาแฟ มีขนมพร้อมนะเจ้า
ครับก็ผมก็ขอเชิญชวนนะครับคณะ ศึกษาดูงานและท่องเที่ยวนะครับก็มาศึกษาวิถีชีวิตนะครับก็ของคนในชุมชนของบ้านบัวนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการ มาศึกษาเกี่ยวกับการสานเข่งสานสุ่มไก่นะครับแล้วก็มีการทำแก๊สชีวภาพนะครับก็อาหารก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับที่ทางแม่บ้านได้จัดเตรียมนะครับก็เกี่ยวกับอาหารว่างนะครับตอนนี้เราจะเน้นเรื่อง ซึ่งจะเอาวัตถุดิบหรืออาหารในพื้นบ้านนะครับที่มาต้อนรับ แขกนะครับที่จะเป็นคณะศึกษาดูงานหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับก็มา เชิญเยี่ยมชมได้แล้วก็มาศึกษาวิถีชีวิตคนในชุมชนนะครับก็อยากจะให้ เรามาร่วมกันนะครับเกี่ยวกับการ มาศึกษาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศนะครับครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับที่มาสนับสนุนแล้วก็มีการร่วมบูรณาการด้วยกันนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ